ในคืนนี้เขาจะคุยกันก็คือในเรื่องของนโยบายอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
ว่ายังจะคงที่เท่าเดิมไหมแล้วก็นักลงทุนเองก็ลุ้นค่ะว่า
อืม
จะพูดในถึงเรื่องนโยบาย คิว อียังไงว่าสุดท้ายยังจะเหมือนเดิมไหมเหมือนที่พูดผ่านๆมาว่ายังจะไปขยับอีกไปลดอีกทีช่วงปลายปีหรือว่ายังไง
คิวอีหรือเปล่า ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือถือว่าเป็นไฮไลท์ใหญ่สำหรับในคืนนี้ค่ะ
ค่ะ แต่แต่ดอกเบี้ยเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คิดว่าคือก่อนหน้านี้เบน
น่าจะยังคงว่า
เบอร์นันเก้ก็พูดอยู่แล้วว่า
ค่ะ
คือต่อให้หยุด คิว อี นะ ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะน่าจะคงต่อเนื่องไป
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็ต้องดูว่าคือช่วงนี้พอเวลาข่าวออกมานักลงทุนก็จะเอามาเอ่อ
อืม เป็นเหตุผลในการซื้อหรือขาย
มา ค่ะ หรือมาเป็นผลหลังเหตุอีกทีนึงที่เกิดขึ้นกันก็คือว่าอาจจะมาดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนี้นะคะก็
<laughs>
ค่ะ
คือจะมีการแปลออกมาในในทิศทางไหน
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นข่าวสำคัญในคืนนี้ที่จะเกิดขึ้นอีกข่าวนึงเนี่ยก็จะเป็นข่าววันศุกร์ที่สำคัญเหมือนกันก็คือเป็นการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ของทางสหรัฐซึ่งปกติก็จะประมาณเดือนละครั้งก็คือ
ค่ะ
อืม
สองข่าวนี้จะเป็นไฮไลท์สำหรับสัปดาห์นี้แต่พรุ่งนี้เองก็จะมีในเรื่องของเอ่อการประชุมในเรื่องของอัตรานโยบายดอกเบี้ยของทางฝั่งยุโรปด้วยเช่นกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม ค่ะ นี่คือสัปดาห์นี้
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว แต่มีอีกเรื่องนึงที่คุณมนบอกว่าคือนอกเหนือจากปัจจัยพื้นฐานและข่าวที่มันมีทุกสัปดาห์แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีข้อมูลที่น่าสนใจเรื่องของธนาคารกลางใช่ไหมคะว่าเขามีการซื้อหรือขายทองกันแค่ไหน
ค่ะใช่ค่ะ
มันมีผลกับการเคลื่อนไหวของราคาทองเยอะไหมคะ ปัจจัยนี้
คืออย่างล่าสุดเองนะคะทาง ไอ เอ็ม เอฟ ก็มีการออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับธนาคารกลางแต่ละประเทศซึ่งตอนนี้คือทาง
ค่ะ อืม
World Gold เนี่ยสมาพันธ์ทองคำโลกยังไม่ได้ออกมายังไม่ได้เป็นรายงานออกมาแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขที่เราได้เนี่ยค่ะก็คือว่าเราได้มาจากทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะคะก็คือมีการสรุปตัวเลขการซื้อขายทองคำของธนาคารกลางต่างๆ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งก็คือว่าเรามีแยกมาให้ดูเป็นสองฝั่งนะคะ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นฝั่งขายของแต่ละประเทศกับ
ค่ะ
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นฝั่งซื้อใช่ค่ะ
เป็นฝ่ายซื้อ อ่า
ก็คือเราจะเห็นได้ว่าอย่างถ้าเป็นฝั่งสีแดงเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นฝั่งขาย
ขาย
ค่ะ
ตั้งแต่ก็คือจะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาตุรกีเนี่ยมีการเริ่มขาย
อืม
เยอรมนีก็มีด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นประเทศอื่นๆที่เป็นเล็กๆและพวกเม็กซิโกแต่ว่าที่แต่ต้องเริ่มจับตามองเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
อย่างประเทศใหญ่เยอรมนีเริ่มขายแต่ปริมาณไม่มากนะคะก็คือประมาณจุดแปดตันก็คือแปดร้อยกิโลเท่านั้นทั้งๆที่ปริมาณของเขามีทั้งหมดอยู่ประมาณสัก
ค่ะ อืม
สามพันสี่ร้อย
ค่ะ
ตันได้ค่ะก็คือ
อืม
ค่ะ
ถ้าเทียบสัดส่วนยังไม่มากแต่ว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่อาจจะต้องเริ่มจับตามองแล้วเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ส่วนก็อีกฝั่งหนึ่งก็ยังซื้ออยู่นะคะก็
ค่ะ
อือฮึ
จะเห็นได้ว่าอย่างประเทศที่ยังซื้อก็คือยังมีรัสเซียยูเครนนะคะคาซัคสถานพวกนี้ค่ะก็คือเป็นประเทศ
ค่ะ
อือฮึ
ที่ที่มีการทยอยซื้อขึ้น
อ่า
ค่ะ
มาค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะรายใหญ่หายไปไหนหมดฮะอินเดียจีนอะไรพวกนี้เงียบๆเลย
อ๋ออันนี้หมายถึงซื้อเข้าธนาคารกลางใช่
อ๋อนี่ซื้อเข้าธนาคารกลางอันนี้
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการซื้อทั่วไป
ใช่ใช่
แล้ว
นะคะ
ค่ะ
ธนาคารกลางของประเทศไหนที่มีทองคำเก็บไว้
เออ
เยอะที่สุดตอนนี้ที่เยอะที่สุดอันดับหนึ่งจะเป็นสหรัฐอเมริ
เยอะๆไหมเออเยอะที่สุด
ค่ะ
กาเพราะว่า
อืม
สมัยก่อนเนี่ยค่ะ การที่จะพิมพ์ ยู เอส ดอลลาร์ออกมาหนึ่งยู
อ๋อ
เอส
ต้องเอาทองคำ
ต้อง
ดอลลาร์ก็คือต้องเป็น
ไปแลก
อ้างอิงกับทองค่ะ
ทองคำใช่ค่ะ เลยทำให้สหรัฐมีมากที่สุด รองมานี่ก็จะเป็นพวกเยอรมนีละที่ที่
อืม
อืม
เยอะรองลงมาอิตาลีก็คือประเทศกลุ่มที่พัฒนาแล้วค่ะ
ค่ะ อือฮะ
พวกนี้ก็คือทองคำจะค่อนข้างมาก
ค่ะ
แต่เยอรมันก็
ค่ะ
อืม
เริ่มมีขายนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้ามาเปรียบเป็นกราฟเนี่ยอันนี้จะเห็นอย่างชัดเจนเลยไหมคะคุณมนต์ครับอันนี้คือประเทศสำคัญสำคัญเลยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเลขที่ทำสรุปให้ดูค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงของธนาคารกลางในในแต่ละที่เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันจนถึง
ค่ะ
อืม
ปัจจุบัน สองพันสิบสาม มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อืม
จะเห็นได้ว่าปี สองพัน เนี่ยค่ะ ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจะเห็นสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อน
ค่ะ ค่ะ
สีเขียวอ่อนเนี่ยก็คือจะเป็นค่าเงินยูโร สีเขียวเข้มเนี่ยจะเป็นค่าเงินดอลลาร์
ค่ะ
อือฮะ
จะเห็นได้ว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงิน reserve ทั้งหมดเนี่ยค่ะไปเก็บเป็นยูโรกับไปเก็บเป็นดอลลาร์
ค่ะ
ดอลลาร์
อือฮึ
แต่ว่าในช่วงอย่างปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าสัดส่วนของการเก็บยูโรกับดอลลาร์ลดลงจาก
อืม
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่
ค่ะ
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ไปเพิ่มส่วนอื่นๆ ส่วนอื่นๆก็คือเป็นสี
อือฮะ
ก็คือข้างบนอ่า
ขาวเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่า สัดส่วนเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากยี่สิบหก
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยค่ะก็คือ
เป็นสามสิบห้า
ค่ะคาดว่าน่าจะขึ้นไปอยู่ที่ สามสิบห้า ซึ่งใน สามสิบห้า เนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเป็นตัวเลขที่ทาง ไอเอ็ม
อ๋อ
เอฟ ทำออกมา แต่ก็ออที่ World Gold ทำออกมาสภาสมาพันธ์ทองคำโลกนะคะ
ค่ะ
ก็คือใน สามสิบห้า นั้นก็จะมีสัดส่วนไม่ว่าจะเป็น
ค่าเงินสกุลอื่น
ค่าเงินอื่นๆค่ะ ตัวที่เยอะๆหน่อยให้น้ำหนักเยอะหน่อยก็จะมีทองคำอยู่ที่ประมาณ
ๆค่ะ
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
มีเงินเยนอยู่ที่แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็เงินปอนด์นะคะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์
ก็หมายความว่าทิศทางเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพัน จนถึงณปัจจุบันเนี่ยนะคะการที่จะธนาคารกลางต่างๆเนี่ยจะเข้าถือเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐกับเงินสกุลยูโรเนี่ยก็จะมีน้อยลงแล้วก็จะไปกระจายแล้วก็รวมถึงทองเนี่ยก็ยังอยู่ในการกระจายตรงนั้นของเขาด้วยเหมือนกันกระจายความเสี่ยง
ค่ะ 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 ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็จะเห็นได้ว่าเริ่มกระจายไปอยู่ในในค่าเงินของประเทศอื่นๆแทนอย่าง
อืม ค่ะ
อืม
จีนเองเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้
ค่ะ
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 คงเขตวิกฤตซับไพรม์ในช่วงนั้นด้วยหรือ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าทีนี้คุณมนมองกรอบเอาไว้ยังไงบ้างคือมันก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่หลังจากที่
เปล่าคะ
ค่ะ
ผ่านพันสามมา
ค่ะ
กรอบในสัปดาห์นี้หรือว่าระยะสั้นๆให้เอาไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับในระยะสั้นเองคือเราเริ่มมองว่าช่วงที่ผ่านมาขึ้นไปทดสอบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ และยังไม่ผ่านนะคะหลังจากนี้เองมองว่ายังมีโอกาสในการย่อตัวลงมา
ค่ะ
โดยที่อย่าง
ค่ะ
อืม
กราฟที่เราทำมาให้ดูก็คือเป็นกราฟการลงทุนระยะสั้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่ากรอบในรอบนี้นะคะ ตั้งแต่นี้ไปจนถึงช่วงประมาณปลายสัปดาห์จะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ
ค่ะ
จนถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญค่ะ ก็คือถ้าเราลองดูตามเส้นกราฟจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยเริ่มทิ้งลงมาเป็นขาลง
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือเป็นระยะสั้นค่ะ
แปลว่าแปลว่าใกล้ที่จะลงและตอนนี้
ค่ะ เริ่มมีโอกาสให้ระมัดระวังก็คือถ้ามีการดีดตัวขึ้นมายังแนะนำนักลงทุนให้ขายทำกำไรออกมาก่อน
แต่ อืม อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ก็จะไม่หลุดพันสามร้อยในช่วงสั้น
อันนี้คือในในในช่วงสั้นนะนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในระยะกลางระยะกลางเนี่ยคือเรามองในช่วงตั้งแต่ประมาณจากนี้ไปจนถึงประมาณสัปดาห์จนถึงสองสัปดาห์นะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือว่าถ้าหลุดแนว หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญลงมานะคะ แนวต่อไปที่มีโอกาสจะลงไปคือคือกราฟใหญ่เลยเนี่ยคือในช่วงระยะกลางจะอยู่ระหว่างประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ
ค่ะอีกกราฟหนึ่งค่ะ
จนถึงค่ะ หนึ่งพั พันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญ
อื
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าการตอนนี้อยู่กึ่งกลางของระหว่างสองฝั่ง
ม
แต่กึ่งกลางรอบนี้รอบที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าขึ้นไปประมาณ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ แล้วยังไม่ผ่าน
อือฮึค่ะ
ก็คือ ถือว่าถือว่ายังไม่ผ่านแนวต้านที่เป็นเส้นย่อยแรกนะคะ
อ่า อืมค่ะ
ก็เลยได้เห็นการย่อตัวลงมา รอบนี้เรายังแนะนำนักลงทุนระมัดระวัง เพราะว่าอย่างถ้าหลุดแนว หนึ่งพันสามร้อย รอบนี้มีโอกาสจะได้ลงไปทดสอบไปใกล้
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเหรียญค่ะ
สองอืมค่ะ
ถามสั้นๆตรงนี้คือคืนนี้เราจับตาตีหนึ่งใช่ไหมคะ เอฟ โอ เอ็มซี
ค่ะ
ถ้าออกมาคงทุกอย่างเหมือนเดิมตลาด
ค่ะ
อ่า
ตีความว่าเหมือนเดิมเนี่ยทองจะเป็นไงลงทันทีเลยหรือเปล่าคะ
คือเรามองว่าตอนนี้ถ้าดูสัญญาณตามทางเทคนิคนะคะ
ค่ะ
สัญญาณในการขายเนี่ยหรือว่าการปรับตัวลดลงมีค่อนข้างมากกว่าเพราะว่าอย่างถ้าดูจากเมื่อกี้ที่เป็นกราฟระยะสั้นคือขึ้นไปทดสอบประมาณ
อือฮึ
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแล้วยังไม่ผ่านนะคะ
ค่ะก็ไม่ผ่าน
คือแรงขายก็ยังมีออกมาเหมือนกันนะดังนั้นเองเรามองว่าการย่อตัวก็ยังมีโอกาสที่จะเห็นได้อยู่ค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้ใคร
อืมค่ะ
short ไว้ long ไว้น่าจะปรับพอร์ตสมดุลซะก่อนแล้วก็รอคืนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้ก็ยังยังมีโอกาสที่จะปรับลงได้อยู่สำหรับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของราคาทองนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณมนต์นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับเวลาเศรษฐกิจภาคเช้าในช่วงนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ